โอ้ยสร้างพ่อสร้าง โอ้ยจักจักรเล่พ่อทำไมจักรจี จักรเล่พ่อโอ้ย แม่ลูก มาแล้วมา เอลูกเอเอ โอเคครับผม คลิปนี้น่ารักน่ารักนะครับ
รับแล้วค่ะ
น่ารักมาก ครับแล้วก็เป็น ความรู้กับให้น้องปูเป้ด้วย
ค่ะ
คุณพ่อก็จะคอย ทำ เวลาคุณเวลาควานน้อยถ่ายคลิปนะครับคุณพ่อก็จะแบบ พยายามแบบถ้าน้องอยู่บ้านนะครับน้องอยู่บ้านก็จะปลูกฝังให้น้อง เอ่อเรียนรู้วิธีการ เลี้ยงช้างยังไงคลุกคลีกับช้างพูดให้เขาเข้าใจให้เขาเชื่อฟัง สังเกตดูสายตาของช้างใบหู สัดส่วนของเขาทุกสัดส่วนเวลาเขาเหนื่อยเขาดีใจเขาร่าเริงเขาไม่สบายเขาซึมนะครับเขาเป็นยังไงไปดูเอ่อไปดูเอ่อฉี่ของเขาไปดูอึของเขาว่าเป็นยังไงบ้างปกติหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ให้ยายาที่คุณหมอมาคุณคุณหมอให้มาเขาจะบอกวิธีการนี้เราก็จะถ่ายทอดความรู้ให้น้องนะครับให้น้องได้ติดตัวครับผมนี่เป็นการเรียนกับ คุณพ่อที่บ้านเบื้องต้นครับอืม อืม แล้วเอาละหลับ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  หลับไหมนี่ หลับไหมนี่อย่าเพิ่งป้าอย่าเพิ่งมา โอ้ย โอ้ย
มีเพื่อนมาเล่นไงเลยไม่อยากนอน
โอ้ย ถ้ามีไดโนถ้ามีไดโนเสาร์บ้านผมคงจะ มีไดโนเสาร์เดินอย่างเงี้ยครับผม ถ้ามีเสือด้วยก็จะเสือก็จะเดินดูกับช้าง
<laughs> เอา ไม่ได้นอนในที่นอนแล้วนะ
ครับโอ้โอ้
ไม่ได้นอนในที่นอนแล้ว
เออเอา ที่นอนไม่ได้นอนค่ะ เกิดอะไรขึ้น
<laughs> อ้าว ที่นอนไม่ได้นอน เอา
นอนนอกที่นอนด้วยบัตรเพื่อน
อืมเอายังไงจะได้นอนไหมที่นอนนี่ เอาพี่เป้เรียกน้องมานอน โอ้ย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  วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
เป็นพ่อบ้านไหน
พี่เป้จะชวนน้องมานอนได้ไหม
มา มานี่เร็วเดี๋ยวไปแย่งยาแม่กิน
อ่าจะยังยาแม่กินแล้ว <laughs> โจโจ โจโจเลียมือพี่เป้ โมตพากันมาอยู่กับช้างแมวขโมยกินอาหารหมดแล้ว
ผมมียังกินข้าวซ้ำ
<laughs> แมวขโมยกินอาหารหมดแล้ว มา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  มาเด้อผู้ใดสินอนเด้อ ผู้ใดสินอนเอาพี่เป้อ่ะ เอาพี่เป้อ่ะ อ่ะจักกะจีจักกะจี จักกะจีจักกะดีมาได้ไหมนั่น จักกะดีมาไม่ได้เอามามาเดินมาแล้ว เอามือจับงวงเอาจับงวงหน่อยจับงวงหน่อย shake hand shake hand พี่เป้เหยียบไว้ ไม่ให้ดึงเอาดึงไม่ได้เนาะดึงไม่ได้เนาะ พี่เป้แกล้งแล้ว อืม พี่เป้คู
ก็เต็มขึ้นมา
พี่เป้คูแล้ว
นี่มา
เอาแอบแล้ว
สิได้นอนดอกบ่นี่ดอกมันสิได้นอนดอก
แอบแล้ ว แอบแล้วตอนนี้ พี่เป้ไม่ได้ไปเรียนพี่เป้หยุดเรียน ก็จะได้อยู่กับน้องนะคะ
โอ้ หยุดเรียนเลยเหรอ
<laughs>
หยุดหยุดเรียนคืออะไรหยุดเรียนคืออะไรจบแล้วนะสินะ
ใช่
ใช่
ฮะหยุดเรียนคือไม่คือไม่ไปโรงเรียนบอก
ใช่
ใช่ไม่ไปเรียนแล้ว
จะจะทำอะไร จะไม่ไม่เรียนหนังสือแล้วจะทำอะไร
เลี้ยงน้อง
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 โอ้ยบอกเต็มปากเต็มคำพี่น้องเอ้ยเลี้ยงน้อง
<laughs> เลี้ยงน้องพี่เป้จะเลี้ยงหนูแล้วลูกอ่ะ
และเลี้ยงน้องแล้วอันแล้วพ่อดิใครสิเลี้ยงมันนี่
เอา มาแล้วมาแล้วพี่เป้มาลูกมา
หนูเลี้ยงเหมือนกัน
หนูหนูหนูเลี้ยงเหมือนกันน่ารักมากค่ะ
โอ้ยค่ะอ่ะกลมน้องแล้วนอนกลมน้องแล้ว อื
โอ้เขาเป็นเขาเป็นสนมค่ะดูครับเขาเขาใช้ใบพัดปัดค่ะสนมค่ะ
ม อืมเอาใบพัดสนม
เกาตูดน้องอีกค่ะ
<laughs> อืม อืมนอนสลานอนซักคนเก่ง
เยอะ เยอะเสียบให้จัดเต็ม
นอนซาคนเก่งเอ้ย โอ้ย คนเก่งของแม่อ่ะนอนไปนอนไปอืมอืมอืม นอนแล้วนะคะตอนนี้
เต็มทุกบ้านติดเด่น เฮ้ย ทุกบ้านติด ไป
อย่าลุกขึ้นนะให้นอนให้นอนไปทางนู้น
นั่นแหละ
แล้วก็นอนมาทางนี้
นั่นแหละคุณนั่นแหละเออนั่นแหละคุณเลย
มาเร็วจะพัดให้
เออมันต้องยกว่าไปก้อนนี่คุณนี่ก้อนนี่
พัดให้พัดให้
พี่เป้พัดให้ อ่ะโอ้ยตีลังกาไปนู่นแล้ว
ตกที่นอน
ตกที่นอนแล้ว
จะได้ดีไหมเนี่ยหมดเลยนะ มันดึงมันจะดีเลย
นอนดีๆลูกนอนดีๆ เอาพี่เสียมาให้นอนเร็วโอ้
นอนถูกที่นอนอีก
<laughs> นอนไม่ถูกที่นอนแล้วพี่เป้เอ้ยเอากวาดออกหน่อย กวาดดินออกน้องให้น้องก่อนลูก
กินอยู่ แม่ ไม่กินไหม คือ วุ้นเส้นแต่เส้นเล็กเด้อแล้วแต่
เขาวุ้นเส้นแห้ง
ไม่กินข้าว
โพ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  โอ้ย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  โอ้ยมอมแมมหมดเลยหน้าตา หน้าตาสาวน้อยมอมแมมหมดเลย เอาพี่เป้เอากลมกลมกลมอีละน้อยน้อย กลมอีละน้อยน้อย น้อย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย อีละอย่าเสียงดังน้องตกใจ นั่นเห็นไหมตกใจลุกไปเลยนั่นเห็นไหมนั่นเห็นไหมนั่นไปแล้ว
เดี๋ยวกวาดที่นอนให้
เดี๋ยวพี่เป้กวาดที่นอนให้มานอนใหม่นะ อ่ะ
เตรียมที่นอนเลย
ดินเต็มที่นอนเลย
ยังมวนอยู่ไอ้ตัวตกน้ำ แต่สมยอมได้เนาะ
อ่ะมาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาแล้วมาแล้วพี่เป้กวาดดินออกให้แล้วเร็วเร็ว เป้เสียงดังอีละตกใจเลย เอาพี่เป้จะกล่อมน้องนอนได้ไหมเอามาดูกันค่ะ ว่าพี่จะกล่อมน้องได้หรือเปล่าชวนน้องมานอนได้ไหมเอ่ย มาจ้ามาจ้าก้นจวย
ไม่เลยไม่กวาด
อืมเล่นไม่กวาดแล้ว ระวังเอาไม้กวาดไปหักเหมือนพี่งามเด้อ
ตกใจไหมกวาด
มามามาพี่เป้มานั่งรอน้องอยู่นี่เลย เดี๋ยวน้องมา
มันนี่แล้วมันนี่แล้ว กวาดให้อย่างสะอาดเลย
ไปกินนมละ กินนมแล้วค่ะ สงสัยจะถึงเวลาหลับนอนแล้วไปกินนมแล้วนะคะ เราดูกันนะคะว่าจะมานอนหรือเปล่า เสียงดังมากกินนม นี่
หวานดีตัว
หวานหวาน
อืม
สงสัยจะไม่นอนแล้วตัวเล็กวันนี้นี่
โอ้สี่ตัวนี่สามตัวสี่ตัวคนตัวนี้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว พอลูกพอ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 อ่ะนอนลงลูกนอนลงอ๋อนอนลงคนเก่งนอน
โอ้น่ารักจังเลย
นอนเออนอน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 
นอนลงนอนลงเก่งเก่งโอ้คือหูจะคว่ำเขาจะว่า หลับปุ๋ยเลย
ละน้อยนอนแล้ว
โอ้ที่ที่นอนให้เพิ่นนอน
จ้า
อืม
สาวน้อยนอนแล้วง่วงแล้วนะคะแม่กินนม
มันก็เลี้ยงง่ายเถอะว่ะเนาะบ่ให้รับก็รับ
กินนมแล้วมานอนนะคะ
มีในโอ้โหสิเลี้ยงง่ายปานนี้ตัวนี้
นอนแล้วมานอนแล้ว
อันนั้นเพิ่นคนเอียกโอ้อันนั้นขี่มัน
โอ้ยดูอยากมาทางนี้
แบกกล้องน้ำได้บัดนี้
เอา หลับแล้วหลับจริงไหมเนี่ย หลับจริงหรือแกล้งหลับเนี่ย
อุ้ย
ฮะ
อันนั้นเฮ็ดนั่นตาหาสีแมน
จ้า แกล้งหลับหรือเปล่า
ไปขายกันมาเหลืออยู่
จ้า แกล้งหลับหรือเปล่าเนาะ
จ้างเอ้ยจอช้าง
หลับแล้ว หลับแล้วนะคะตอนนี้ <laughs> หลับแล้วแม่วาดคงไม่กวนเนาะนะคะ
โอ้นอนไปเลย
อ๋อดูลืมตานิดๆลืมตาว่าเรานินทาเขาหรือเปล่า
โอ้บอกง่ายคือตัวเจ้าเนาะ
อ่า
นั่นตัวพอมู
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเนาะในช่องงามโชค Family กันด้วยนะคะ หลับแล้วฝันดีแล้วค่ะสวัสดีจ้า อ่ะเอา กว่าจะได้ที่นอนเอากว่าจะได้ท่านอนที่สบาย เอาที่หนูสบายเลยนะลูก อืม หลับแล้วค่ะ ฝันดีค่ะ แม่แม่ทุกท่านจ้า ฝันดีค่ะ โอเค โอเค อ่ะอ่ะหลับหลับหลับอืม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  อ่ะอ่ะโอ้ ดูค่ะ ท่านอนประจำของนางค่ะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ นอนหลับแล้วค่ะตอนนี้ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องงามตาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ